สวัสดีครับผมต้อมจาก Infinity Repair Thailand ครับ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของ การ จุดโฟกัสของ Samsung J7PRIM นะครับ หรือว่า เอส เอ็ม จี หกหนึ่งศูนย์ นะครับผมวันนี้จะมาในส่วนของการโฟกัสอาการที่ชอบเสียแล้วกันครับ อาการที่ชอบเสียเสียประจำเสียบ่อย แล้วก็อ่า แล้วก็บวกที่เสียบ่อยให้ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะแนะนำเป็นอาการ หนึ่งถึงสามสิบ อาการนะครับผม สำหรับรุ่น J7prim นะครับ อาจจะเก่า นิดนึงครับ แต่ก็เป็นตัวต้นๆที่ทำให้ ที่นำหลักการของการซ่อมเนี่ยมา ซ่อมกับเครื่องในยุคปัจจุบันได้ครับผมครับ ตำแหน่ง ไอ ซี นะครับผมอาจจะเป็นภาพเก่านิดนึงครับทำมาตั้งนานแล้วแต่ไม่อยากทำใหม่ครับผม อ่าครับผมจะมาแนะนำอาการนะครับผมอันนี้เป็นในส่วนของตำแหน่ง ไอ ซี บอร์ดหน้าหลังนะครับผมอ่า มาเริ่มที่อาการเป็นที่หนึ่งกันเลยนะครับผมอาการที่หนึ่งอาการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับผมเครื่องเปิดไม่ติดก็คือเสียบชาร์จแล้วไม่มีอะไรโชว์ที่เป็นหน้าจอเลยนะครับผมไม่มีอะไรโชว์ที่เป็นหน้าจอเลยรุ่นนี้ต้องทำการแกะหน้าจอนะครับผมตรงนี้ต้องมีการแกะหน้าจอบางท่านอาจจะเป่าออกบางท่านอาจจะใช้ในส่วนของการแท่นอ่าลอกจอในการลอกใช้ความร้อนนะครับ ในการเปิดเปิดจอออกนะครับผมอันนี้ก็ แล้วแต่ความ ถนัดของแต่ละพื้นที่นะครับผมอ่าตรงนี้ครับแต่ต้องมีการแกะจอนะครับผมรุ่นนี้นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ต้องทำการแกะจอมา แล้วก็ในส่วนของการจับ supply ดูการจับ supply ว่าเครื่องนั้นน่ะจับ supply แล้วเปิดติดไหมหรือว่าเครื่องเครื่องตัวนั้นน่ะ อ่ากด on กินกระแสแล้วตกกด on กินกระแสแล้วค้างหรือว่ากด on เนี่ยไม่กินกระแสนะครับผมสมมติในกรณีที่เครื่องเนี่ย เปิดไม่ติดเนี่ยนะครับเครื่องเปิดไม่ติดกด on ถ้าเปิดติดปกติแสดงว่ามีแค่ในส่วนของ ตัวชาร์จมันอาจจะเสียครับทำทำให้เครื่องเปิดไม่ติดเพราะแบตเตอรี่หมดนะครับผมอันนี้ถ้าจับ supply เปิดติดก็เราจะมาเช็คในส่วนของตัวชาร์จกันแต่ถ้าเครื่อง เครื่องจับ supply แล้วกด on กินค้างกินตกนะครับผมใน ปัจจุบันนี้มีในส่วนของกล่อง ไอ เอส พี นะครับผมอย่างเช่น ยู เอส บี Box ในการเช็คก่อนนะครับผมถ้าใครอ่าในส่วนของมีตัว ยู เอส บี Box ก็จะสามารถแกะในส่วนของมาทำในส่วนของ jump jump ไอ เอส พี เพื่อเช็คว่าตัว อี เอ็ม ซี ของเครื่องเนี่ยอ่านค่าปกติไหมหรือว่าบางคนอาจจะ dump ไฟล์ อาจจะ dump ไฟล์ขึ้นไปก็ได้ แต่นี้เป็นการเช็คว่าตัวเม็ด อี เอ็ม ซี เสียหรือไม่เพราะกินค้างกินตกเนี่ยบอร์ดใสๆเนี่ยชอบจะเป็นกับตัว อี เอ็ม ซี เสียนะครับผม อ่านะครับผมหนึ่งก็คือถ้ามีตัว ไอ เอส พี ก็ เช็คในส่วนของตัว อ่าตัวอ่า identify ดูว่าในส่วนของตัว เม็ด อี เอ็ม ซี เนี่ยมี error ต่างๆ หรือไม่สามารถจะ dump ROM ได้หรือไม่นะครับผมเป็นการแก้ที่ปลายเหตุเลยปลายเหตุเลย เพื่อจะให้ความสบายใจเพราะว่าถ้าเรา ขืนซ่อมตัว ไอ ซี ไปแต่มีปัญหาที่เม็ด อี เอ็ม ซี ไปแล้วก็ซ่อมศูนย์เปล่านะครับผมอาการกด on กินค้างกินตกนะครับผม กด on กินกระแสค้างกินกระแสตกนะครับผมก็คือในส่วนของตัว เปิดติดแล้วกันครับผมเราจะมาเช็คในส่วนของตัว อ่า ไอ ซี power นะครับผม ไอ ซี power ว่าเรากด on ปุ๊บเนี่ยมาวัดไฟ รอบๆ ไอ ซี power เนี่ยไฟออกตามนี้หรือเปล่านะครับผมไฟ ศูนย์จุดเจ็ดแปดศูนย์ โวลต์ออกที่ แอล สี่ ตัวนี้อ่า สองจุดหนึ่งศูนย์ โวลต์ออกที่ C สอง สอง ตรงนี้ หนึ่งจุดเก้า โวลต์ออกที่หัว C ตรงนี้ หนึ่งจุดสามห้า โวลต์ออกที่ C ตรงนี้เป็นต้นนะครับผมบางทีไฟพวกนี้โหลดก็ทำให้ ไอ ซี power ไม่ทำงานจึงเป็น จึงเป็นการว่ากด on กินกระแสไปแล้วค้างกด on กินกระแสไปแล้วตกนะครับผมหรือว่าถ้าในส่วนของตัว ถ้าในส่วนของตัว ซี แอล อาร์ รอบๆข้างหรือไฟตรงนี้ไม่โหลด อาจจะเป็นที่ในส่วนของ ไอ ซี power นั้นเสียเองก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเครื่องตกน้ำมาโดนรอบๆ ไอ ซี power มีคราบต้องทำการยกบอลขาวางใหม่ก่อนนะครับ นี่คืออ่า choice แรกที่ต้องเช็คอาการกินกด on กินกระแสค้างกด on กินกระแสกระตกนะครับต้องเช็คไฟรอบๆ ไอ ซี power ก่อนว่าไฟมันทำงานหรือไม่นะครับผม สองเช็คในส่วนของรอบๆ ไอ ซี U-Boost นะครับเช็ครอบๆในส่วนของ ไอ ซี U-Boost ว่าในส่วนของตัว อ่า ไอ ซี U-Boost ไฟออกตามที่กำกับมาไว้หรือเปล่าครับ บางท่านก็ถ้าเป็นรุ่นอื่นอาจจะเปิดในลายวงจรอาจจะดูในส่วนของ schematic ก็ได้ว่าไฟแต่ละตำแหน่งออกตรงไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะทำการเสียบชาร์จ แล้วก็วัดหรือจะทำการกด on แช่ไว้ แล้วก็วัดก็ได้ครับ แต่ไฟจะออกตามนี้นะครับ สองจุดหัวที่หัว C ตรงนี้ หนึ่งจุดเจ็ด ที่หัว C ตรงนี้เป็นต้น อันนี้คือการแนะนำเป็นเบื้องต้นนะครับ ต้องวัดไฟในส่วนของ ไอ ซี power และ ไอ ซี U-Boost ว่า ไฟสองตัวเนี้ย ไฟอ่าสอง สอง ไอ ซี เป็นตัวเนี้ยออกปกติหรือไม่นะครับผมหรือว่าถ้าใครถนัดยกบอลวางก็ให้เปลี่ยน ไอ ซี สองตัวนี้คู่กันไปได้เลยครับผมนะครับ ในกรณีนี้ถ้า ถ้าเราในส่วนของหนึ่ง หนึ่งนะครับ อาการเปิดไม่ติดหนึ่ง อยากให้ในส่วนของ dump dump เช็คเม็ดก่อนว่าเม็ด อี เอ็ม ซี ดีหรือไม่ หรือว่าลอง dump เฟิร์มแวร์ไฟแวร์เข้าไปดูนะครับผมว่าผ่านปกติหรือไม่นะครับผมสองนะครับสอง เช็ค C และค่าไฟรอบๆ ไอ ซี Power และ ไอ ซี U-Boost ว่ามีการโหลดหรือไม่ไฟออกปกติหรือไม่นะครับผม ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามให้ทำการเปลี่ยนในส่วนของ ไอ ซี U Boost หรือว่า ไอ ซี Power ตรงเบอร์นั้นๆนะครับ ข้อที่สี่จุดที่มันจะเสียอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของตัว ไอ ซี Wi-Fi นะครับผม ไอ ซี Wi-Fi ช็อตอยู่หรือว่า C รอบๆ ไอ ซี Wi-Fi ดึงไฟโหลดไฟอยู่ก็จะทำให้เครื่องอาการนี้เป็นอาการ กด on กินกระแสละค้าง กด on กินกระแสละตกนะครับผม C รอบๆ ไอ ซี Wi-Fi C รอบๆ ไอ ซี อ่า อี เอ็ม ซี นะครับผมหรือว่า ซี พี ยู ตัวนี้เองนะครับผมสังเกตดีๆเวลาเราเปิด sink สังเกตด้วยว่า ซี แอล อาร์ ตัวไหนรอบๆอ่าชุด ไอ ซี ตัวนี้มีคราบน้ำหรือไม่หรือว่าสีมันเพี้ยนหรือไม่อันนี้ก็ฝากเช็คครับอ่านี่คืออาการเปิดไม่ติดจะเช็คตามนี้นะครับกด on กินค้างกินตกนะครับผมตัวต่อไป ข้อที่สองนะครับผม อาการเครื่องคือ อาการอะไรดีข้อที่สองข้อที่สองเครื่องช็อตนะครับเครื่องช็อต เครื่องช็อตหมายถึงว่า เครื่องเปิดไม่ติดจับ supply แล้วช็อตเลยจับ supply แล้วช็อตเลยอาจจะช็อตที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือว่า ศูนย์จุด อ่า ห้าหกเจ็ด อย่างเงี้ยครับผมก็คือจับ supply แล้วกินไฟเลย คำหาทั่วบอร์ดไม่มีการกินกระแสไม่มีการ กินกระแสแบบนี้เรียกว่ากินกระแสกด on นะครับผมเรามากดดูว่ากด on เนี่ยมีการกินกระแสหรือไม่นะครับผม ถ้ากด on ไม่กินกระแส ถ้ากด on ไม่กินกระแสให้เราเปลี่ยนตำแหน่งการจับ supply ปกติเราเราจะจับ supply ที่ขั้วแบตเตอรี่ลบขั้วแบตเตอรี่บวกทีนี้เราเราเปลี่ยนเป็นตำแหน่งจากขั้วบวกเนี่ย เอามาจับที่ในส่วนของ V V แบตเตอรี่สองลองดู V แบตสองตรงนี้ตรงอ่าคอยตรงนี้ลองดูว่าเราจับที่อ่าเอา supply สีแดงนะครับเข็มสีแดงมาจับมาจิ้มที่ตรงในส่วนของ V แบตเตอรี่สองนะครับ กินไฟก่อน on ขึ้นเยอะไหมหรือว่าช็อตเลยพอมาพอมาจิ้มที่ขั้วแบตกินไฟที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ มิลลิแอมแต่มาจิ้มที่ V แบตเตอรี่สองช็อตเต็ม max เลยแล้วก็มีบางตัวที่ร้อนนะครับแสดงว่าเราก็ถ้ามันร้อนเราก็หา เราก็หาโซนร้อนอาจจะร้อนที่ในส่วนของ ไอ ซี พี เอ อาจจะร้อนที่ในส่วนของ ไอ ซี Power อันนั้นก็ว่าไปมันจะตีตีกรอบให้แคบลงหรือว่าอาจจะเป็น C ตรงบริเวณอ่าชุดชาร์จนี่มันมันร้อนก็ได้นะครับผมแต่ถ้าช็อตเต็ม max จับ supply ที่ V V แบตเตอรี่สองแล้วช็อตเต็ม max แต่ยังหาเป็นตัวร้อนไม่เจออันนี้ให้เราเสียบชาร์จเข้าไปด้วยโอเคไหมครับเสียบชาร์จเข้าไปด้วยเพื่อหาเป็นตัวร้อนนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาการกินกระแสก่อน on กินกระแสกินกระแสก่อน on ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ มิลลิแอมนะครับจับที่ อ่าจับที่ขั้วแบตเตอรี่ตอนแรกกด on ไม่กินกระแสนะครับกด on ได้ไม่กินกระแสแต่มาจับอ่าที่ V V แบตเตอรี่สองกินไฟที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มิลลิแอมเท่ากับจับที่ขั้วแบตแต่ทีนี้จับ ที่ V V แบตเตอรี่สองกดเปิดเปิดได้ปกตินะครับอันนั้นแสดงว่าเครื่องในส่วนของ อ่า U-Boost นี่มีปัญหานะครับผมถ้าจะเปลี่ยนถ้าจะซ่อมถาวรเลยคือเปลี่ยน ไอ ซี เป็น U-Boost ครับเพราะเพราะว่า ไอ ซี U-Boost เสียแต่ถ้าจะซ่อมแค่ชั่วคราวนะครับจะซ่อมแค่ชั่วคราวก็คือต่อในส่วนของ V แบตเตอรี่ หนึ่งเข้าสู่ในส่วนของ V V แบตเตอรี่สองนะครับผมก็คือตามรูปตรงนี้นะครับ ก็คือซ่อมในส่วนของ ไอ ซี U-Boost พอพอพอเราต่อลายเสร็จปุ๊บเครื่องเปิดติดใช้งานได้ปกติให้เราเสียบชาร์จทิ้งไว้ให้เต็มก่อนพอเสียบชาร์จทิ้งไว้เต็มแล้วให้เรามาลองถอดลายที่เราต่อไว้เนี่ยลองดูแล้วก็ลองเปิดเครื่องลองดูครับว่าเครื่องของเราเนี่ยเปิดติดหรือไม่ถ้าเปิดไม่ติดก็ให้ต่อลายไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าอยากจบงานถาวรก็คือเปลี่ยนในส่วนของ ไอ ซี เป็น U-Boost ครับอันนี้คือเครื่องอาการอ่าเครื่องช็อตนะครับผมเครื่องช็อต กด on กินกระแสไฟก่อน on กด on เปิดไม่ติดนะครับผม อ่าเครื่องช็อตนะครับผมหาหาตัวร้อนนะครับผมแล้วก็ผมจะพ่วง ข้อที่สามก็คือกด on ไม่กินกระแสนะครับก็คือ หมายถึงข้อข้อสามเนี่ยหมายถึงว่า กด on เนี่ย ไม่กินกระแสหมายถึงว่าจับ supply ที่ขั้วขั้วแบตเตอรี่เนี่ย กด on เนี่ยกิน กด on เนี่ยไม่กินกระแสก็คือเครื่องเนี่ยอาจจะกินไฟก่อน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิแอมหรืออาจจะไม่กินไฟเลยอาจจะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยกด on ไม่กินกระแสเหมือนเหมือนกับว่า ตัวสวิตช์นี่มีปัญหาแต่เราลองวัดลายตัวสวิตช์แล้วไม่ขาดเป็นต้นนะครับผมแต่มาจับในส่วนของ V แบตเตอรี่สองเครื่องเปิดติดใช้งานได้ปกตินะครับผมเราก็ทำเราเราก็ทำหลักการเหมือนข้อที่สองก็คือต่อในส่วนของ ไฟ V แบตเตอรี่หนึ่งเข้า V แบตเตอรี่สองโอเคไหมครับอ่า ตามนี้ทีนี้ข้อที่สามนะครับข้อที่สามข้อข้อที่สามแล้วไปแล้วข้อที่สามแล้วข้อข้อที่สี่ครับทีนี้ ข้อที่สี่กด on กินค้างกินตกนะครับกด on กินค้างกินตกก็จะเหมือนกับข้อที่หนึ่งนะครับผมก็จะเหมือนกับข้อที่หนึ่งคือเปิดไม่ติดนะครับผมกด on กินกระแสค้างกด on กินกระแสตกเราก็จะทำการในส่วนของ ทำอะไรครับทำการในส่วนของ jump jump ตัว ไอ เอช พี เช็คว่าเม็ด อี เอ็ม ซี เนี่ยดีอยู่หรือไม่นะครับสาย ไอ เอช พี จะรู้ดีนะครับหรือว่าลอง dump ลองลองดูว่าผ่านหรือไม่ ข้อตอนขั้นตอนที่สองก็คือ วัดไฟรอบๆ ไอ ซี Power แรกว่า ไอ ซี U-Boost ไอ ซี Power แล้วก็ ไอ ซี U-Boost ว่าไฟเนี่ยออกปกติหรือไม่ทางการกด on แช่ไว้แล้ววัดหรือว่าจะเสียบชาร์จแล้ววัดก็ได้ครับ ขั้นตอนที่สามคือเปลี่ยน ไอ ซี Power หรือว่าเปลี่ยน ไอ ซี U-Boost ลองดูว่าติดไหม ขั้นตอนที่สี่คือ วัด C รอบๆ ไอ ซี Wi-Fi วัด C รอบๆในส่วนของ อี เอ็ม ซี ในส่วนของ ซี พี ยู C ตัวใหญ่จะเป็นไฟเลี้ยง สองจุดแปดศูนย์ โวลต์ สามจุดสามศูนย์ โวลต์ หนึ่งจุดแปดศูนย์ โวลต์ ถ้าไฟรอบๆบริเวณตรงนี้มันช็อต โหลดโหลดนะครับผมก็จะทำให้เกิดเครื่องอาการกดกด on กินกระแสละค้างกด on กินกระแสละตกครับนะอันนี้คือข้อที่สี่นะครับ ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้านะครับ อาการ อาการถอด ถอดสายชาร์จออกเครื่องดับก็เหมือนกัน อาการเครื่องถ้าเสียบชาร์จไฟ ถ้าเสียบชาร์จไฟเนี่ย ใช้งานได้ปกติ แต่ถ้า ถอดสายชาร์จออกเครื่องดับทันที เปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่หาย แสดงว่า ไอ ซี U-Boost มีปัญหา ให้เราทำการต่อไฟ V แบตเตอรี่หนึ่งก็คือขั้วแบตเตอรี่ใส่ V แบตเตอรี่สองครับ เพื่อการแก้ปัญหา ถ้าอยากจบงานถาวรคือ <coughs> เปลี่ยนในส่วนของ ไอ ซี U-Boost โอเคนะครับ อ่า ข้อที่หกทีเนี้ย ข้อที่หกคือ ข้อที่หกคืออะไรครับ ข้อที่หกคือชาร์จไฟไม่เข้านะครับผม อาการชาร์จไฟไม่เข้าคือเครื่องต้องเปิดติดนะครับผม เครื่องต้องเปิดติดปกติ เสียบชาร์จไฟไม่เข้านะครับผม เสียบชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ถ้าเสียบชาร์จไฟแล้ว คืออาการเครื่องเปิดติดคือต้องกระตุ้นไฟให้แบตเตอรี่มีไฟก่อน แล้วก็มาลองเปิดเครื่องดู แล้วก็ เสียบชาร์จไฟไปดูว่าเครื่องนั้นน่ะ มีสถานะการชาร์จเป็นยังไง เสียบชาร์จเข้าไปปุ๊บ เสียบชาร์จเข้าไปปุ๊บ เครื่องอาการก็คือเสียบชาร์จแล้วสายฟ้าไม่โชว์ เสียบชาร์จ อ่าสายฟ้าโชว์แต่เปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่ม หรือว่าเสียบเข้าไปแล้วฟ้องเตือนต่างๆประมาณนี้นะครับ อาการเสียบชาร์จไม่โชว์นะครับ เสียบชาร์จไม่โชว์ อาการเสียบชาร์จไม่ไม่โชว์สายฟ้าอาจจะเป็นแค่ในส่วนของตูดชาร์จเสียครับ ตูดชาร์จเสียหรือว่าในส่วนของลายตูดชาร์จขาดเป็นต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เสียบชาร์จไม่โชว์นะครับ ลายชาร์จก็ตามนี้นะครับผมวัดลายวัดลายชาร์จตามนี้ว่าขาดหรือไม่ เสียบชาร์จปุ๊บไปที่ในส่วนของหัว C ตรงนี้ต้องออก ห้าจุดศูนย์ โวลต์นะครับผม โอเคไหมครับ ข้อที่เจ็ดทีเนี้ยข้อข้อที่เจ็ดคืออะไร ข้อที่เจ็ดคือ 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 ชาร์จสายฟ้าโชว์แต่เปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่มนะครับ ชาร์จสายฟ้าโชว์แต่เปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่ม หมายถึงว่าเสียบชาร์จเข้าไปเนี่ยสายฟ้าโชว์ปกติโชว์ปกติแต่เปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่มนะครับ ตูดชาร์จดี แบตเตอรี่ดี แสดงว่าในส่วนของ ไอ ซี หนึ่งละ ไอ ซี ในส่วนของ พี เอ หรือว่าไดโอดตัวนี้ช็อตอยู่นะครับช็อตอยู่ ช็อตอยู่หรือว่าในส่วนของมันโหลดอยู่นะครับผม แต่เราไม่ต้องไปดูภาพนี้ให้เรามาดูภาพนี้ทีนี้ครับนะ step การซ่อม ไอ ซี ในส่วนของตัวกรองกระแสชาร์จ มือถือ เจ เจ็ด Prime รุ่นนี้จะมี จะมีสองจะมีสองสองบอร์ดจะมีสามสามเวอร์ชันบอร์ดจะมีสามเวอร์ชันแต่ปั๊มชาร์จจะมีสองแบบก็คือแบบที่มี ไอ ซี ปั๊มชาร์จกับไม่มี ไอ ซี ปั๊มชาร์จนะครับ step ซ่อมหลักคือแบบนี้อ่าก็คือถอดข้อหนึ่งคือถอดต่อตรงก็คือลองถอด ไอ ซี ปั๊มชาร์จถ้าเจอลักษณะนี้บอร์ดเจอบอร์ดลักษณะนี้ให้เราถอดปั๊มชาร์จแล้วก็ต่อตรงจากขาที่สองมาในหัว C ตรงนี้ลองดูนะครับผมหรือว่าในส่วนของถ้าเจอบอร์ดเป็นลักษณะที่ไม่มีปั๊มชาร์จ ให้เราต่อจาก ต่อจากนะครับ ให้เราหนึ่งก็คือต่อตรงต่อตรงก็คือต่อตรงหนึ่งต่อตรงสองเปลี่ยนหนึ่งก็คือต่อตรงต่อตรง L ตรงนี้สองก็คือเปลี่ยนในส่วนของ ไอ ซี พี เอ หรือว่า ไอ ซี Diode นะครับผมที่อยู่ในส่วนของวงจรชาร์จตรงนี้หาหาเปลี่ยน ส่วนข้อสามคือชาร์จฟ้องอุณหภูมิแสดงว่าในส่วนของ ที เอช Terminal ในส่วนของตรวจสอบอุณหภูมิของแบตเตอรี่ ตัวนี้มีปัญหาอาจจะโหลด หรือว่าอาจจะโดนน้ำก็ได้นะครับ ส่วนมากก็ให้ถอดออก จะใส่ขึ้นก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับอ่าก็คือจะเป็นข้อที่ ข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกเสียบ สายฟ้าโชว์แต่เปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่ม เสียบสายฟ้าโชว์แต่เปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่ม ก็ในส่วนของในส่วนของสูตรชาร์จแล้วก็ พี เอ เสียแปดเสียบชาร์จเพิ่มแต่สายฟ้าไม่โชว์ ข้อที่แปดนี่คือเสียบสาย ข้อที่แปดคือชาร์จเปอร์เซ็นต์เพิ่มแต่สายฟ้าไม่โชว์ก็คือหมายถึงว่าเสียบชาร์จนี่เราเขียนอยู่ว่าเปอร์เซ็นต์ชาร์จเนี่ยขึ้นปกติ แต่ แต่ สายฟ้าไม่โชว์เปอร์เซ็นต์เพิ่มแต่แต่เป็นสายฟ้าไม่โชว์แสดงว่าในส่วนของลาย ยู เอส บี สีเหลืองกับสี เขียวนี้มีปัญหาครับ ข้อที่หนึ่งเปลี่ยน วาริเตอร์กับ กับต่อตรงในส่วนของอ่า อ่าในส่วนของเปลี่ยนวาริเตอร์แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัว L ตัวนี้หรือว่าต่อตรง L นะครับผม ข้อที่สองก็คือเปลี่ยนวาริเตอร์กับต่อตรง L นะครับ ในลายสีเขียวกับลายลายสีเหลือง ซึ่งเป็นลาย ยู เอส บี นะครับผม ถ้าเปลี่ยนสอง ตัวนี้ไม่จบแสดงว่า ไอ ซี U Boot มีปัญหาครับ อาจจะลายขาดจากใต้ อ่า ไอ ซี U Boot ขึ้นมาก็ได้นะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆคือ อาการเสียบ เสียบชาร์จเนี่ยเปอร์เซ็นต์เพิ่มแต่สายฟ้าไม่โชว์ก็คือลองต่อเส้นสีเขียวกับเส้นสีเหลืองนี้ลงกาวลองดูครับว่าจะปกติหรือไม่นะครับผม